เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
นายแม่ไม่ต้องห่วงนะ ยาสมุนไพรของข้ารักษานายแม่ได้แน่
กุลาเป็นหมอสมุนไพรจ้ะแม่ เป็นหมอหลวงที่เคยรักษาฝ่าบาทกระศึกและข้าราชบริพาร ในครั้งที่โดนพิษร้ายของอสูรเชียวนะ
นี่แม่มีวาสนาได้รักษากับหมอหลวงเชียวเหรอ
ไม่ใช่แค่มีวาสนาได้รักษากับหมอหลวงนะท่านแม่ แต่ท่านแม่ ยังจะได้สะใภ้เป็นหมออีกต่างหาก
ฮะ อะไรนะ
อืม
แม่ก็ว่าอยู่ถึงได้พากุลามาที่เรือนของเรา เป็นเช่นนี้นี่เอง
ท่านแม่จะไม่ว่าอะไรฉันใช่ไหมจ๊ะ
จะไปว่าอะไรลูกฮีรันเนี่ยตาถึงหาสะใภ้ได้ถูกใจแม่ซะจริงๆ
เอาแล้วพวกชาวป่าที่มากับกุลาเนี่ยเป็นใครกัน ในเมื่อว่าพวกเองมากับกุลาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
ว้ายข้าไม่ยอมหรอกท่านพี่ที่จะให้คนพวกนี้มาอยู่กับเรา สิ้นเปลือง
ไม่ช้อย คนงานแค่สองสามคนน่ะ มันจะสิ้นเปลืองสักเท่าไหร่
ท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีใจดีจังเลย
พี่สาไก่ผัวข้าหาปลาเก่งกว่าใครในเผ่าเลยนะ
อย่าเอาแต่โม้แกพาผัวแกไปหาปลามาอวดให้ท่านเศรษฐีกับนายแม่ดูหน่อยสิ
ได้สิสบายมาก ไปพี่สาไก่ไปหาปลา
ให้คนงานก่อไฟได้เลยนายแม่ วันนี้ข้าจะเลี้ยงปลาย่างเอง
เอ้า นางคนนั้นใครอ่ะปิดหน้าปิดตา
แม่จ๊ะ
นั่งเฉยอยู่ได้เปิดผ้าออกสิ มาอยู่ที่บ้านเศรษฐีปิดหน้าปิดตาใครเขาจะไว้ใจ
นี่ ถ้าเองไม่ยอมเปิดหน้าให้ข้าดู ข้าก็ให้เองอยู่ที่ของข้าไม่ได้ขโมยขโจรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไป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 พ้นจากของข้าไป
เฮ้ยไม่ช้อย
ท่านพี่เรื่องในเรือนท่านพี่เป็นคนให้ข้าจัดการก็ตามนั้น ไปกุลาไปคุยกับแม่บนเรือนลูก
นายแม่อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะ เราขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะเราไม่มีที่ไปจริงๆ
งั้นก็ทำตามที่ข้าสั่ง
จ้ะจ้ะ เปิดจะเปิด
ผี
ไอ้เรือนท้ายสวนเนี่ยมันอยู่ห่างไกลผู้คนหน่อย จะได้ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาตกใจกลัว
แล้วยายแช่มไม่กลัวเราเหรอจ๊ะ
ไอ้กลัวนะไม่กลัวหรอก แต่ก็แค่ตกใจ แล้ว หน้าตาเองเนี่ยอัปลักษณ์มาตั้งแต่เกิดเลยหรือ เอาเถอะเอาเถอะ ถือว่าข้าไม่ได้ถาม เรือนเนี่ยมันเก่าทรุดโทรมถ้าทำความสะอาดซะหน่อยก็คงพออยู่ได้นะสโหนน้อย
ขอบใจมากนะจ๊ะยายแช่ม
ไอ้ข้าน่ะมันก็แค่ขี้ข้าเขาถ้านายท่านเศรษฐีไม่สั่งข้าก็ช่วยอะไรเองไม่ได้
แล้วขมลกับซาไกล่ะจ๊ะ
เอาไว้ถ้ามันกลับจากหาปลา ข้าจะบอกให้มันมาหาเองที่นี่ก็แล้วกัน
ขอบใจยายแช่มมากนะจ๊ะที่เมตตาเรา
เออ จ้ะ คนอะไร กิริยามารยาทงดงาม ผิดกับหน้าตาจริงๆ
ท่านพี่ใช้นางอัปลักษณ์อยู่ที่นี่ไม่ได้ข้าไม่ยอม
พี่อนุญาตไปแล้วแล้วจะให้พี่กลืนน้ำลายตัวเองได้ยังไง
ท่านพี่ ไหนบอกว่าภายในเรือนให้ข้าเป็นคนจัดการอยู่ผู้เดียว
น้องเองพูดกับมันไม่ใช่เหรอ ถ้ามันเปิดหน้าเปิดตาให้น้องดู น้องจะให้มันอยู่เรือน
แล้วใครจะรู้ล่ะว่ามันหน้าตาน่าเกลียดอัปลักษณ์อย่างนั้นยี่
ขนาดมันอัปลักษณ์ขนาดนั้นน่ะมันยังยอมเปิดหน้าเปิดตาให้น้องดู เพราะมันอยากอยู่ที่นี่ แล้วจะให้พี่ไล่มันไปอยู่ที่อื่น พี่คงทำไม่ได้
ท่านพี่
อานา น้องคงตกใจมากนอนพักผ่อนให้เยอะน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 ะ ทีรัน เดี๋ยวไปคุยกับพ่อข้างนอกจัดตั้งกองคาราวานใหม่ไปต่างเมือง
นายแม่ นายแม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ หากนายแม่อยากจะกำจัดนางอัปลักษณ์ไปให้พ้นจากเรือนนี้จริงๆ ข้าก็ช่วยนายแม่ได้
ไอ้ซาไกอะขมล
โอ๊ยนางขมุนไอ้ซาไก่จะแหกปากกันทำไมวะ
ไฟไหม้บ้านแกน่ะสิแหกตาดูก่อนดีไหม
แกมาเคาะอะไรเสียงดังลั่นเลือนไปหมดเลยนางกุลา
นี่นางขมุนกุลาคือว่าที่สะใภ้ของข้าถ้าเองพูดจาไม่ดีกับกุลาข้าจะไล่พวกเองออกจากเรือนให้หมด
แล้วนายแม่กับนางกุลามาทำไมแต่เช้า
ที่นี่เป็นอาณาจักรของนายแม่จะไปตรงไหนก็ได้
อง
นี่มันอะไร
แกนี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนแท้ๆแค่แหก็ไม่รู้จัก
สกายรู้จักดี แต่สกายไม่เข้าใจว่าจะเอาแหมาทำไมเมื่อวานสกายก็จับปลาให้ตั้งเยอะ
ข้าให้คนของข้าเอาไปขายหมดแล้ว
นี่พี่สาไก่ ข้าว่านะนางกุลาคนเนี้ยคือคนคนเดียวกันกับนางกุลาน้องข้าสันดานนี่นะชั่วช้าเหมือนกันเลยนี่ที่ถ้าไม่ติดว่าองค์หญิงเนี่ยไม่มีที่ไปนะข้าไม่ทนอยู่แบบนี้หรอก โอ้ย
หรือว่าเอ้ยสกายสกายว่าสกายว่าเราพาองค์หญิงไปที่เผ่าของเราดีไหมไหนๆองค์หญิงก็ล้มเลิกความตั้งใจจะตามหาผัวขององค์หญิงแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย แต่อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่เผ่าของเรามันก็ไม่ต่างกันหรอกข้ากลัวว่าจะหนีเสือปะจระเข้สิ
เฮ้ย เมียจ๋าพูดถูก อยู่ที่นี่เจอนายแม่ช้อย แล้วกระเพราของเรา เจอขนางแม่ของนางกุลา
ไอ้ซาไก่กับนางขมูลออกไปหาปลาแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาเองและ นางอัปลักษณ์
จ้ะนายแม่ จะให้เราทำอะไรก็ใช้เรามาเถอะจ้ะ ขอแค่เราได้อยู่ที่นี่ก็พอแล้ว
ใช้งานมันหนักๆนางอัปลักษณ์มันจะออกจากเรือนของข้าจริงๆเหรอลูกกุลา
แค่นี้ไม่ทำให้มันไปจากที่นี่หรอกนายแม่
อ้าวแล้วกัน
ใจเย็นนายแม่เราไม่ควรทำอะไรผลีผลาม นายแม่ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าไม่ยอมให้มันอยู่ลกหูลกตานายแม่แน่
ตายแล้วสโนน้อยเป็นอะไรไป โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เออเอาไหวไหมไหวไหมอืด โอ้เป็นอะไรเป็นอะไรสโนน้อยเป็นอะไร เป็นอะไร สโนน้อยสโนน้อย
อาการแบบนี้เหมือนคนท้องเลย
ก็ท้องสินายแม่
ตาย นางอัปลักษณ์คนนี้มันมีผัวด้วยเหรอ ชายบ้าใบ้คนไหนตาถั่วเอานางอัปลักษณ์มาเป็นเมียได้ลงคอ ผีห่าซาตานตนไหนดลใจ เวรแท้ๆเฮ้ย เฮ้ย
ปลาไม่จ้าแวะทางนี้หน่อยจ้าขายสดๆเลยเลยจ้าโอ้ย ถือไปก็ได้จ้า
ตามหามาแรมเดือนจนมาถึงนครคงคาแล้วเหรอสโนน้อย เจ้าอยู่ที่ไหน พี่เป็นห่วงเจ้าใจจะขาดอยู่แล้ว
เลเข้ามาเหลือตัวสุดท้ายแล้วเข้ามาดูก่อนจ้า พี่จ้าไก่วางไว้สิ เรียกเข้ามาจ้ะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะจ้าสดๆเลยจ้านี่จ้า สดถูกๆเลย
ขมูลเมจ้าแล้วเราเอาปลามาขายแบบนี้มันจะดีเหรอ
โอ้กลัวอะไรล่ะพี่ซาไก่นายแม่กับนางกุลานมันโกงเราเราก็ต้องเอาคืนมันสิ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าพวกมันจับได้ว่าเราเอาปลามาขายมันมันจะไล่องค์หญิงกับเราทั้งสองคนออกจากเรือนนะ
โอ้ย ถ้าเราสองคนไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอก ขายปลาต่อเร็วตัวใหญ่
ปลาจ้
ปาจ้า
ปลาจ้า ฮะปลา ปลาจ้า
ใครตก ปาจ้า ปาจ้า
แพ้มาสินะ ท้องแรกเหรอสโหนน้อย
ใช่จ้ะยาย
โถ่เอ้ยเวรกรรม แล้วเนี่ยผัวเองอ่ะเข้าไปอยู่เสียที่ไหนล่ะ ฮะ นี่ผัวเองตายแล้วเหรอ โอ้ยอกข้าจะแตก ทำไมถึงมีวิบากกรรมมากมายขนาดนี้ อ่ะเอาเถอะ เองขึ้นไปนอนพักนะเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหาข้าวหาน้ำมาให้กิน นะ
ขอบใจมากนะจ๊ะยาย
โอ้โอ้ ไม่ไม่หรอกอืม พักผ่อนนะพักผ่อนนะไปค่อยๆขึ้น โอ้เอ้ย
ตอนนี้วังหลวงกำลังขาดแคลนข้าวปลาอาหาร องค์รัชทายาทเนี่ย มีรับสั่งให้พวกเราเนี่ยนำข้าวของไปขายให้กับท้องพระคลัง
คงตั้งแต่ครั้งที่เกิดกบฏ ยุ้งฉางคลังสินค้าถูกเผาทำลาย
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะลูก เอาแล้วนั่นจะพากุลาไปไหนแม่ช้อย อย่าบอกนะว่าจะพาไปเรือนท้ายสวนนั่นน่ะ
ท่านพี่คุยงานราชการกับลูกฮิรันไปก่อนเถอะข้าจะพากุลาไปดูคนงานเก็บผลไม้
นางอัปลักษณ์เนี่ยมันกำลังท้องกำลังไส้ แม่ตามันบ้างนะแม่ช้อยกุลา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนางอัปลักษณ์เนี่ย ข้าจะไปดูคนงานเก็บผลไม้ของข้า อะไรเนี่ย
เอาหน้าท่านพ่อปล่อยแม่กับกุลาไปเถอะถึงจะรังแกองค์ นางอัปลักษณ์ไปบ้างแต่ก็คงไม่เกินกว่าเหตุหรอกจ้ะสบายใจได้
เองทำงานไม่เสร็จเองไม่สมควรได้กินนางอัปลักษณ์
โธ่นายแม่นางสโหนน้อยเนี่ยมันกำลังท้องให้มันได้กินเถอะเจ้าค่ะเห็นแก่เด็กในท้องของมัน
ยายแช่มนี่เองกำลังขัดคำสั่งของข้าอยู่นะ
นายแม่ก็แค่สั่งห้ามไม่ให้ข้าช่วยงานนางสโหนน้อยแต่ไม่ได้ห้ามให้ข้าเนี่ยหาข้าวหาปลาให้นางสโหนน้อยกินสักหน่อย
ยายแช่ม
ตอนนี้นายแม่ออกคำสั่งเพิ่มแล้วยายแช่มต่อไปนี้ถ้าทำงานไม่เสร็จก็ไม่ต้องกิน เอ้าไปสิเจ้าหนูน้อยไปทำงานต่อเร็วสิ
จากกุลา
เร็วสิโอ๊ย ช้าอยู่ได้
ใหญ่ข้าเห็นนะว่าเองกำลังทำความดีกับนางอัปลักษณ์
กำหนักซะละมั่งนางสโหนน้อย ถึงต้องถูกเขากลั่นแกล้งเอาสารพัด
นายแม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วขึ้นไปนอนเอนหลังบนเรือนเถอะเดี๋ยวทางนี้ข้าดูให้เอง
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะขอบใจจ้ะลูกกุลา
วันนี้แกต้องทำให้เสร็จ ไม่งั้นไม่ต้องกินไม่ต้องนอนจนกว่าน้ำจะเต็มโอ่งเข้าใจไหม
ทำไมกุลาต้องทำแบบนี้กับเรา
ข้าก็ไม่ได้อยากทำหรอกนะแต่เพราะนายแม่ไม่ชอบความอัปลักษณ์ขององค์หญิงจนอยากจะไล่องค์หญิงไปจากที่นี่ หากข้าไม่ทำเป็นเข้าข้างนายแม่ องค์หญิงจะมีที่คุ้มกะลาหัวอย่างนั้นเหรอ หรือองค์หญิงจะกลับวังหลวงดีล่ะ กลับไปเป็นมเหสีอัปลักษณ์ จะได้ไม่ต้องถูกนายแม่ข่มเหงรังแก
ไม่ เรากลับไปไม่ได้หรอก เราไม่มีทางทำให้เสด็จพี่ต้องอับอายขายพระพักตร์ เพราะความอัปลักษณ์ของเรา
งั้นก็อย่าให้ใครรู้ว่าองค์หญิงคือใคร ลืมไปให้หมดซะ ตอนนี้องค์หญิงคือนางอัปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่น่ารังเกียจของทุกคน
ใช่แล้วล่ะกุลา ตอนนี้เราคือนางอัปลักษณ์สโหนน้อย ส่วนมเหสีสโหนน้อย ตายไปตั้งแต่วันที่เรือล่มคืนนั้นแล้ว
ดีที่คิดได้แบบนั้นอะไปตักน้ำให้เต็มโอ่งซะ ข้าอยากขึ้นไปพักแล้ว
กุลาไปพักก่อนเถอะ เดี๋ยวเราตักน้ำเต็มโอ่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะไปบอก
ก็ดีเหมือนกัน
นางกุลา นางน้องชั่วข้ารู้อยู่แล้วว่าแกต้องรู้เรื่องบ่อต้องคำสาปนั่น
น้ำจากบ่อวิเศษเหลือแค่ครึ่งเดียวหากข้าเททิ้งแล้วก็ คิดสิ คิดสิ
เสียงเออาอะไรกัน
องค์ชายวิจิตรจินดา
ไม่จริงองค์หญิงอัปลักษณ์น่าเกลียดเช่นนั้นเสด็จพี่ไม่มีทางรู้หรือต่อให้รู้ก็ไม่มีทางยอมรับความน่าเกลียดอัปลักษณ์ขององค์หญิงได้หรอก
สโหนน้อย เดี๋ยวก่อนสโหนน้อย
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุดของทะเล สวยกว่าใครๆที่ในโลกลาสวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ สุดสวยโซภา มีบัญญาบัญญัง สวยละลาละลัง สวยพะวักพะวง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนี่แหละคนสวยมงต้องลงที่อีฉันแม่โชคไม่ช่วยอย่ามาคิดอะสวยแข่งและแย่งซีนแม่จะเหวี่ยงแม่จะวีนเอาให้ป่วย ดำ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 ดูดีดีดูดีดีแหละกุลาดำดีดำดีสีไม่ตกดำดีสีไม่ตกนะจ๊ะ